เดินสะดุดตกท่อแผงรอยยึดทางเท้า ไฟสองทางดับ ผิวจราจรโดนยึดโดยผู้รับเหมา ปัญหาร้อยแปดที่หน่วยงานราชการละเลย ไหนจะขั้นตอนการร้องเรียนที่แสนจะยุ่งยาก แก้ปัญหาแต่ละเรื่องต้องรอลายเซ็นผู้มีอำนาจระดับคุมงาน ยกตัวอย่างกรุงเทพมหานครหรือกทม จะแก้ปัญหาแต่ละเรื่องต้องผ่านอย่างน้อยๆห้าขั้นตอน แต่เมื่อกทม ผุดเว็บไซต์ Traffy Fondue ช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนของคนกทมทั้ง ห้าสิบ เขต ประชาชนร้องปุ๊บ เจ้าหน้าที่เขตเห็นปั๊บ มีอำนาจดำเนินการแก้ไขทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งเอกสาร
นี่เป็นตัวที่แบบที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมของกทมนะอย่างที่บอกว่าถ้าต้องดูคือให้ประชาชนถ่ายรูปแชะแล้วก็แจ้งปัญหามาได้ถูกไหมตอนแรกก็โอ้ ผมว่าผอเขตก็นอนไม่หลับเลยครับวันแรกที่เราเปิด Traffy Fondue วันที่หนึ่งมิถุนายนปีที่แล้วมีคนแจ้งมาสองหมื่นเรื่อง เว็บไซต์เรา crash เลยแล้วก็ทางเขตก็ตกใจมากแบบนอนไม่หลับเลยเพราะว่าไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเพราะ Traffy Fondue มันโปร่งใสมากนะมันเป็นเรื่องที่พอเราแจ้งมาปุ๊บเนี่ยมันไม่หายไปไหนหรอกมันอยู่บนจอ มันไม่ใช่เป็นกระดาษที่เอาไปไว้ใต้โต๊ะไปซ่อนไว้ใต้พรมได้ถูกไหม ทุกทั่วโลกเห็นนะว่าเรื่องนี้ค้างอยู่เมื่อไหร่
หลังจากแก้ไขประชาชนจะประเมินให้คะแนน ระบบประมวลผลคะแนนชี้ชัดว่าเขตไหนทำงานเร็ว เขตไหนทำงานช้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ Traffy Fondue ดำเนินการมาแล้ว หนึ่ง ปี มีเรื่องร้องเรียนเข้ามา สามแสนหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า เรื่อง ดำเนินการแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ เรื่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ เก้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เรื่อง และหน่วยงานอื่นๆที่รับผิดชอบอีก หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน กว่าเรื่อง
ผมไม่ต้องสั่งการเลยนะผมไม่ต้องออกคำสั่งเลยเพราะว่าเขตเนี่ยพอเห็นคนที่แจ้งมาเนี่ยเขตเอาเรื่องไปดำเนินการเอง เนี่ยที่บอกว่าเปลี่ยน mindset ว่าไม่ต้องมาฟังผู้ว่าสั่งเลย คุณไปฟังเรื่องประชาชนเขาสั่งอะไรคุณ สามแสนประชาชนที่สั่งมาเนี่ยคุณทำให้เขาไหม แล้ว เรามีรองปลัดหกท่าน ดูแลในแต่ละโซนเลยไปไล่จี้เลยว่าไอ้เรื่องนี้ทำไมไม่ทำทำไมค้างอยู่
Traffy Fondue คือเครื่องมือจับคอร์รัปชันเวลาทำงานราชการ ลดการเรียกรับสินบนจากผู้ร้องเรียน ช่วยการแก้ปัญหาได้รวดเร็วและลดขั้นตอนทางราชการ
ช่วงแรกเนี่ยโอ้โหปรับตัวไม่ทันเลยช่วงมิถุนาเนี่ยการแก้ไขเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่แต่ละเดือนเนี่ย เขตปรับตัวเอาประชาชนเป็นที่ตั้งจากพันสามร้อยสิบห้าชั่วโมงเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่โหลดเร็วขึ้นสิบเอ็ดเท่า การบริการประชาชนเร็วขึ้นสิบเอ็ดเท่าโดยไม่ได้ใช้เงินสักบาท เพราะมาแก้ไขเท่าเดิม แต่ว่าเร็วขึ้นซ่อมถนนแทนใช้เวลาสี่เดือน ใช้เวลาจะแค่สองอาทิตย์ มันเป็นการที่ผมพูดมันก็เยอะคล้ายๆกับคอร์รัปชันเวลาเนาะคือใช้ได้เลยซ่อมให้ประชาชนเร็วประชาชนเสียเวลานานเนี่ยอย่างนี้คือการ โปร่งใสเรื่องเวลาเลยทุกอย่างทำเร็วขึ้น
หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าเรื่องที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข กทม.รับปากว่าจะไปหารือกับรัฐบาลใหม่เพื่อส่งต่อให้การไฟฟ้านครหลวง การประปานครหลวง ตำรวจ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้รับผิดชอบต่อไป